สวัสดีครับ U2T ตำบลบ้านเป้า ภูมิใจนำเสนอ กิจกรรมการย้อมสีเส้นใยฝ้ายด้วยสีธรรมชาติ และกิจกรรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์แป้งขนมตาลสำเร็จรูป เริ่มต้นที่กิจกรรมแรก การย้อมสีเส้นใยฝ้ายด้วยสีธรรมชาติ U2T ตำบลบ้านเป้า ได้รับเกียรติจากอาจารย์ชุลีการสายเนตร อาจารย์สาขาวิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ทำหน้าที่วิทยากรให้ความรู้ในการย้อมสีธรรมชาติ โดยวัตถุดิบหลักในการย้อมประกอบด้วย ดาวเรือง ใบสบู่แดง ใบสาบเสือ มะเกลือ ฝักคูณ และแก่นฝาง ขั้นตอนการย้อม เริ่มจากการฟอกเส้นใยฝ้าย หรือการทำความสะอาดเส้นใยฝ้าย โดยใช้น้ำยาล้างจาน 50 กรัม เติมผงด่างฟอกไหม 3 ช้อนโต๊ะ ในน้ำ 20 ลิตร ต่อฝ้าย 1 กิโลกรัม นำเส้นฝ้ายลงไปซักในน้ำเย็นให้เปียกน้ำทั่วกัน ก่อนนำลงไปแช่ โดยค่อยๆ กดเส้นฝ้ายให้จมน้ำ ต้มต่อไปอีกครึ่งชั่วโมง หลังจากนำเส้นฝ้ายขึ้นมา ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนำไปล้าง โดยให้ล้างประมาณ 2-3 ครั้ง บิดหมาดๆ และกระตุกเส้นฝ้าย 2-3 ครั้ง เพื่อให้เส้นฝ้ายเรียงตัว แล้วนำไปตากแดด ต่อมา การเตรียมสีย้อมจากพืชที่เราเตรียมไว้ นำวัตถุดิบที่ให้สีใส่ลงในหม้อย้อม เติมน้ำให้ท่วม ต้มเดือด 1 ชั่วโมง กรองเอากากออก แล้วต้มน้ำย้อมสีอีกครั้ง โดยให้มีอุณหภูมิประมาณ 70 องศาเซลเซียสเท่านั้น การย้อมเส้นฝ้าย นำเส้นฝ้ายที่เตรียมไว้ลงไปย้อมในน้ำสี หมั่นพลิกกลับเส้นฝ้ายเป็นระยะระยะ เพื่อช่วยให้สีกระจาย และแทรกซึมเข้าไปในเส้นฝ้ายได้ทุกส่วน ใช้เวลาย้อม 1 ชั่วโมง เมื่อย้อมเสร็จแล้ว ให้บิดเส้นฝ้ายพอหมาดๆ แล้วทิ้งให้แห้งก่อน นำมาซักล้างน้ำสะอาด วิธีนี้จะทำให้สีหลุดน้อยกว่า การนำเส้นฝ้ายไปซักล้างทันที กิจกรรมต่อมา การแปรรูปผลิตภัณฑ์แป้งขนมตาลสำเร็จรูป ขั้นตอนการพัฒนาเริ่มต้นจาก 1. การเตรียมเนื้อตาล 2. ทดลองนำเนื้อตาลมาแปรรูปเป็นแป้งขนมตาลสำเร็จรูป 3. ปรับเปลี่ยนสูตรการผสมแป้งให้ถูกต้องและตรงตามที่ต้องการ โดยการทำให้แห้งแบบโฟมแมตเป็นกระบวนการที่ทำให้อาหารเหลว หรืออาหารที่มีลักษณะข้นเกิดเป็นโฟมที่มีความคงตัว จากนั้นนำไปเกลี่ยบนถาด แล้วนำไปทำให้แห้งด้วยลมร้อน อากาศขนาดเล็กที่กระจายทั่วไปจะไปเพิ่มพื้นที่ผิว สำหรับการเคลื่อนที่และการระเหยของน้ำ ส่งผลให้สามารถทำให้แห้งในระยะเวลาสั้น สิ่งสำคัญของกระบวนการนี้คือ ความคงตัวของโฟม ตลอดระยะในระหว่างกระบวนการทำให้แห้ง จึงจำเป็นต้องใช้สารช่วยให้เกิดโฟม ซึ่งนิยมใช้คือสารเมโทเซล และสารที่ช่วยในการรักษากลิ่นและความคงตัวของสี คือสารมอนโตเดกติน สำหรับวันนี้ U2T ตำบลบ้านเป้า ขอขอบคุณครับ